สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเศียรพ่อปู่ศรีสุโธบรมครูนะคะอ่าซึ่งนะคะ อ่าได้รับการอธิษฐานจิตนะคะ เทวาอธิษฐานจิตนะคะ โดยเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ ทูลเชิญอาราธนาบารมีของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ มาสถิตนะคะ แล้วก็เป็นยานของพ่อปู่ศรีสุโธ วังเพชรเกร็ดแก้วพรหมประกายโลก ซึ่งได้อ่าซึ่งท่านได้เมตตาอนุญาตให้พี่มินได้สร้างณสถานที่นี้นะคะ เพื่ออ่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ให้ปู่ย่าได้ขึ้นมาบำเพ็ญนะคะ แล้วก็กระจายพลังงานสู่ลูกหลานนะคะ ก็ ยานบารมีนี้นะคะ มีให้บูชาที่นี่ที่เดียวนะคะ ยานบารมีนี้นะคะ วันนี้นะคะมาขอพรพ่อปู่นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ร่ำรวยสำเร็จโชคลาภนะคะ ได้โชคลาภมาอย่างอัศจรรย์นะคะ ขอให้บุญเก่านะคะของทุกๆท่านนะคะ มารวมตัวกันกับบุญใหม่ของทุกๆท่าน แล้วก็มารวมตัวกันนะคะ มารวมกันกับบารมีและก็พรพลังของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ แม่ย่าศรีปทุมมานะคะ เสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา และท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวานะคะ แล้วก็รวมบารมีกันนะคะ กับเหล่าบริวารนะคะ นาคานาคีนะคะ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวังพรหมประกายโลก วังเพชรเกศแก้วพรหมประกายโลกนะคะ มาช่วยอำนวยอวยชัยนะคะ มาช่วย นะคะ สวดอธิษฐานจิตนะคะ ร่ายพระเวทพระมนต์นะคะ พระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ จากเมืองบาดาลนะคะ อันเป็นคาถาอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็มีกันอยู่ในหมู่มวลนาคราชเพื่อให้หมู่มวลนาคราชได้บันดาลทรัพย์สินเงินทองนะคะ ให้กับทั้งตนเองแล้วก็ผู้ที่มาศรัทธานะคะ ในบารมีขององค์พญานาคนะคะ ก็ขอให้ พรนั้นนะคะ จงไปประสิทธิ์นะคะ กับดวงจิตที่นะคะ มีบุญพร้อมนะคะ ไปประสิทธิ์กับดวงจิตที่นะคะ มีความศรัทธาพร้อม แล้วก็ศรัทธาตั้งมั่นมั่นคงนะคะ เป็นผู้ที่มีความพร้อมที่จะได้เงินมาแล้วนะคะ ก็แบ่งปันทรัพย์ นะคะ มาทำบุญกับเจ้าปู่เจ้าย่านะคะ อธิษฐานจิตได้นะคะ หลายหลายท่านนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ อธิษฐานจิตเอาจากคลิปพี่มิ้นเนี่ยแหละนะคะ เอ่อว่าถ้าเกิดมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ แล้วก็พอเพียงที่จะนะคะ มาบูชานะคะ เศียรพ่อปู่นะคะ ก็เป็นโชคลาภใหญ่นะคะ ถ้าเกิดมามีพอดีแบบมีมีมีเหลือนะคะ มีเหลือนะคะ เราได้โชคลาภมาเราก็ต้องไปจัดสรรใช้หนี้ใช้สินใช้อะไรต่างๆนานานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดได้โชคลาภใหญ่แล้วยังมีเหลือนะคะ จะจัดสรรมาบูชาเศียรพ่อปู่บรมครูไว้นะคะ ไปประดิษฐานนะคะ ที่บ้านของตนเองนะคะ เพื่อให้พ่อปู่นะคะ ได้เชื่อมพลังนะคะ ได้กระจายพลัง ได้คุ้มครอง ไปได้คุ้มครอง แล้วก็บันดาลโชคลาภทรัพย์สินให้กับเรานะคะ ถ้าเกิดใครมีกำลังน้อยนะคะ มีกำลังน้อยได้โชคลาภพอหอมปากหอมคอก็มาบูชาอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็น เหรียญนะคะท้าวสมุทรเทวาเทวีข้างหลังเป็นยันหน้าเกี้ยว นะคะของเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวาแบบไม่เลี่ยมนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแบบอ่าแล้วก็ผ้ายันท้าวสมุทรสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะอ่าผ้ายันท้าวสมุทรนี่ใกล้จะหมดแล้วนะคะหรือว่าจะเป็นบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะถ้าองค์แบบนี้ก็ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นพลังที่เข้มข้นหรือว่าจะเป็นบ่วงนาคบาทนะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะอันนี้ก็ตามแต่โชคลาภจัดสรรนะคะได้โชคลาภมากนะคะก็ ให้มาบูชาชิ้นใหญ่ๆนะคะหรือจะชิ้นเล็กก็ได้ตามกำลังศรัทธานะคะเป็นการร่วมบุญนะคะเหมือนกับเราท่านช่วยเรานะคะเราก็ได้มาร่วมบุญกับท่านเพื่อให้ท่านได้มีทรัพย์นะคะเราบูชานะคะเราใช้ปัจจัยของเราที่ท่านบันดาลโชคลาภให้มาบูชาท่านก็ได้ทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองนะคะมาแลกเปลี่ยนกับพลังบุญญาฤทธิ์ที่อยู่ในวัตถุมงคลของท่านแบบนี้นะคะท่านก็จะจะได้ทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองไม่จำกัดการสร้างบุญไว้แต่เพียงการอนุโมทนาบุญที่มนุษย์ทำเท่านั้นสมมติเราได้โชคลาภเราไปทำบุญนะคะเราก็ได้บุญนะคะท่านจะได้บุญกับเราก็คือท่านมาอนุโมทนาบุญกับเราอันนั้นเป็นบุญชนิดอนุโมทนาบุญแต่ถ้าเกิดเรามาบูชาของของท่าน นะคะของที่ท่านตั้งใจเอามาให้บูชานะคะเนี่ยท่านตั้งใจมีความตั้งใจมีการอธิษฐานจิตอย่างตั้งใจว่าเออขอให้เจอผู้ที่มีโชคลาภวาสนาร่วมกันให้มี บุญวาสนาร่วมกันให้ได้พลังของท่านเนี่ยไปช่วยเหลือเกื้อกูลในชีวิตหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยท่านอธิษฐานจิตมาดีในพลังของวัตถุมงคลนะคะเนี่ยนะคะแล้วก็ปัจจัยทรัพย์ค่าครูเนี่ยเราก็น้อมถวายท่านนะคะน้อมถวายท่านตามค่าครูที่ท่านกำหนดแบบเนี้ยนะคะ อ่านะคะมันก็จะเป็นกลไกของการทำบุญด้วยกันนะคะท่านท่านเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์เองก็จะได้มี กำลังในการสร้าง มีกำลังทรัพย์ในการสร้างทานบารมีในเมืองมนุษย์ใน ของของท่านเองนะคะปัจจัยทรัพย์ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นของท่านนะคะแล้วก็ นะคะพี่มิ้นเองนะคะ ค่าบูชาตรงนี้นะคะในส่วนของพี่มิ้นเองในส่วนของพี่เมย์เองพวกเราก็ร่วมทำบุญนะคะร่วมทำบุญจะเห็นนะคะใครติดตามกันที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วเนี่ยนะคะพี่มิ้นก็กับพี่เมย์ก็จะทำบุญทำบุญกัน นะคะทำบุญอย่างน่าชื่นใจให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญกันแทบทุกวันเลยนะคะจะมีบุญอะไรต่างๆนานาไปติดตามกันได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วรูปโปรไฟล์เป็นรูปอัญมณีนะคะเนี่ยนะคะเรามาบูชากันได้เลยนะคะเชิญชวนทุกท่านมาบูชาเชิญชวนทุกท่านมารับพรพลังเมื่อได้สำเร็จ <coughs> ตามประสงค์แล้วนะคะ สำเร็จตามประสงค์ที่ขอพรแล้วนะคะแล้วก็มีจัดปัจจัยทรัพย์แล้วนะคะก็นะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมมาตอบแทนท่านมาตอบแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนะคะสนับสนุนเราก่อนนะคะเราก็กลับมาสนับสนุนท่านนะคะเมื่อเราสนับสนุนท่านท่านจะไปไหนท่านทำบุญอะมนุษย์อะทำบุญอะบางทีส่งผลชาติหน้าบางทีส่งผลแบบยังไงอะตอนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย <coughs> อาจจะไม่ทันท่วงที แต่เวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญเนี่ยนะคะบุญสำเร็จเป็นอานุภาพเพิ่มขึ้นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทันทีท่านก็จะได้ยิ่งมีเหตุปัจจัยมีอิทธิฤทธิ์เพิ่มขึ้นกลับมาช่วยเหลือผู้บูชาเนี่ยช่วยกันแล้วช่วยช่วยกันอีกแบบเนี้ยนะคะไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆเราทำบุญมันอาจจะส่งผลช้าแต่ถ้าเกิดเราถวายทรัพย์ให้เป็นทรัพย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทำบุญบุญสำเร็จกับท่านทันทีท่านก็กลับมาช่วยเหลือเราทันทีอันนี้มันเหมือนกับการสร้างเหตุปัจจัยนะคะการสร้างเหตุปัจจัยให้ได้ช่วยเหลือกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะให้ได้ทำบุญกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเรามีกรรมเยอะทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีขอพรเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จสักทีลองนะคะ ลองทำบุญร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยวิธีนี้ดูนะคะด้วยการบูชาของของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ทำให้ท่านได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองเมื่อท่านทำบุญแล้วบุญสำเร็จเป็นอานุภาพเพิ่มขึ้นกับท่านทันทีท่านก็จะได้มีพละกำลังนะคะแล้วก็มีเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยก็คืออะไรกลับมาช่วยเหลือผู้ที่ช่วยเหลือท่านให้ได้ทำบุญนั่นเองนะคะลองดูนะคะลองดูจะบูชาเป็นองค์เล็กองค์น้อยก่อนก็ได้นะคะอธิษฐานจิตนะคะอธิษฐานจิตเอามีโชคมีลาภจะได้มาบูชาของของท่านนะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะมันก็จะได้ทำให้เราราบรื่นแล้วก็มีเหมือนกับทางสว่างมีการเชื่อมบุญนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นนะคะทุกๆอย่างเนี่ยช่วยกันได้ตามเหตุปัจจัยทุกๆอย่างช่วยกันได้เพราะเคยทำบุญร่วมกันมาชาติก่อนเราทำบุญกับท่านมาเท่าไหร่ไม่รู้อาจจะเกี่ยวกับพันเป็นลูกเป็นหลานท่านนั่นแหละแต่ทำบุญกับท่านไว้หรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่บางทีนะมันเป็นคำตอบเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเราขอพรอย่างคนอื่นเขาไม่ได้นะคะทำไมยังไม่ได้สมหวังสักทีเพราะเราขาดการทำบุญกับท่านนะคะอย่างถูกวิธีนะคะดังนั้นนะลองดูลองดูลองดูไม่เสียหายถ้าลองดูบูชาแล้วอธิษฐานไม่สมหวังหรืออะไรเราก็ไม่ต้องบูชาเราก็กะไหว้ท่านเออลูกเขาลูกรักเคารพนะแต่ลูกเข้าใจลูกมีกรรมลูกมีอะไรต่างๆนานาอ่ะอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่โทษท่าน นะคะแต่ว่าถ้าลองอธิษฐานดูถ้าลองอธิษฐานเราสำเร็จเฮ้ยเราอาจจะมาทางแบบนี้ก็ได้นะมาทางแบบเกื้อกูลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มีทรัพย์ในการสร้างบุญนะคะเพื่อเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นทั้งกุศโลบายแล้วก็เป็นทั้งวิธีที่จะทำให้เรามีบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเราได้มากขึ้นก็ลองดูนะคะหลายๆท่านอธิษฐานจิตแล้วก็เกิดความสำเร็จนะคะขึ้นมานะคะไม่ได้บูชา บูชาด้วยเพราะว่าอยากจะทำบุญร่วมกับท่านด้วยเพราะว่าหลายคนเป็นลูกศิษย์เสด็จพ่อมานะคะอธิษฐานกันก็สมหวังก็ก็มาบูชานะคะบูชาแล้วบูชาอีกเพราะว่าเขาบูชาแล้วเขาสมหวังเขาบูชาแล้วเขาได้ทำบุญร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะลองอธิษฐานดูนะคะให้บูชาที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วรูปโปรไฟล์เป็นรูปอัญมณีหรือใครติดตามช่อง TikTok ก็ทักมาในข้อความของช่อง TikTok ได้เลยนะคะหรือช่อง ไอ จี เกล็ดแก้วนาคาเทวานะคะก็มาบูชากันได้เชิญชวนมาบูชากันเยอะๆขอให้ทุกท่านมีโชคลาภใหญ่มีเงินก้อนมีเงินล้านสัมผัสเงินล้านกันทุกท่านในวันนี้นะคะโชคดีโชคดีมีชัยค่ะสวัสดีค่ะ